โคนิจิวะ สวัสดีครับ ซังกะเรอาซอมบี้สาวโมเอะ ความเดิมในตอนที่แล้ว พ่อของเรอานั้นได้ปรากฏตัวขึ้นหลังจากที่สถานการณ์นั้นได้ตึงเครียด เขาจะสามารถหาทางรักษาเรอาได้หรือไม่ โปรดติดตามได้เลยนะครับ ยิ่งกว่าความทรงจำหรือความงดงาม คือตัวฉันที่ต้องการมีชีวิตอยู่ ตอนที่ ห้าสิบสาม อีกครั้ง จากนี้ การปรากฏตัวของดันอิจิโร่หลังจากที่หายไปไหนไม่ทราบ จะเกิดปัญหาขึ้นเพิ่มเติม หรือว่าจะเป็นความหวังสุดท้ายกันนะ นี่คุณดันอิจิโร่ คุณกลับมาทำอะไรที่นี่กันน่ะ ยิ่งไปกว่านั้น ทำไมตอนนี้ถึงได้ ฮึม อี เดี๋ยวสิ อะไรกันน่ะ เจ้าแมวนี่ ฉันพบมันใกล้ๆแม่น้ำระหว่างทางเรือมาที่นี่ ฉันเลยเก็บมันมาด้วย ไม่เป็นไรแล้วล่ะนะ ที่นี่แกจะไปก็แล้วแต่แกเถอะนะ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นห่วงเจ้าของมันเลยตามมาที่นี่แล้วนะ ที่รัก คุณจับมันด้วยมือเปล่าไม่ติดเชื้อเอานะ อ่า เธอกังวลเรื่องนั้นอย่างนั้นเหรอ ไม่สำคัญหรอกนะ ฉันรู้สถานการณ์จากทุกคนที่คฤหาสน์แล้วแหละนะ เฮ้ แล้วคุณกลับมาที่นี่นานแค่ไหนแล้วล่ะคะ ไม่กี่ชั่วโมงที่แล้วล่ะ แล้วคุณกลับมาที่นี่ก็หมายความว่าคุณค้นพบวิธีรักษายายเด็กนั่นแล้วสิ หรือบางทีอาจจะกลับมาคุยถึงเรื่องอาการป่วยสินะ ไม่มีเหตุผลอะไรที่เธอต้องรู้หรอกนะ กลับไปที่คฤหาสน์ได้แล้วล่ะนะ มีรถจอดรออยู่ที่ข้างล่างแล้วล่ะ ไม่ค่ะ เพราะฉันไม่อาจละเลยลูกสาวของเราได้ เธอต้องผ่านพ้นปัญหานี้ไปได้ และเหนือสิ่งอื่นใด ฉันเป็นเมียของคุณนะคะ หืม เออ งั้นเหรอ เข้าใจแล้วล่ะ ขอบคุณมากเลยนะ อาเรีย เฮ้ เฮ้ <laughs> อืม <laughs> น่ารักจังเลย ฮ่า จืด เอ๊ะ เอ๊ะ หืม แต่ว่า นี่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันตามหาหรอกนะ ฮ่า อืม เฮ้ บาบู แกออกมาจากที่นั่นตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย โหโห แกทำได้แล้วล่ะนะ หืม อ่า ฉันรู้แล้วล่ะนะ ที่เลอาดูแปลกไปใช่ไหมล่ะ ถึงแม้ฉันจะคิดไปเองว่าตราบใดที่เลอายังจำฉันได้ มันอาจทำให้ความทรงจำของเลอากลับคืนมาเหมือนตอนที่อยู่ตึกร้างนั่น แต่สุดท้ายฉันก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยในคืนนี้ ถึงแม้หัวใจส่วนหนึ่งของฉันจะยังเชื่อว่าเลอาจะยังคงจำฉันได้อยู่ และเพราะว่าสิ่งที่ฉันเชื่อมาตลอดนั้นจนถึงตอนนี้ อยู่ในหัวมันยุ่งเหยิงไปหมดแล้วล่ะ ฉันไม่สามารถอยู่ได้ ถ้าเลอา เพราะฉันรู้สึกกลัวเธอ รู้สึกสิ้นหวัง ฉันสงสัยว่าฉันจะกลายเป็นคนขี้ขลาดขึ้นมาแล้วหรือเปล่านะ ไม่ใช่สักหน่อยนะ ฉันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกแล้วแหละนะ ฉันไม่เคยได้รับสิ่งดีๆพร้อมกับคนอื่น แต่ฉันแค่ถูกลากไปเพื่อให้คนทั่วไปเข้าสู่สังคมได้ก็เท่านั้นแหละนะ คนอย่างฉันน่ะ ไม่มีทาง ไม่มีทางที่คนอย่างฉันน่ะ จะมีเวลามารับผิดชอบอนาคตของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งได้หรอกนะ หืม เเฮ้เจ้าแมวนั่น ดูน่าอร่อยจังเลยนะ เฮ้เฮ้ อาจจะเป็นสิ่งที่ฉันตามหาอยู่ก็ได้นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ส่งมันมาให้ฉัน นี่ เลอา เธอจำบาบูไม่ได้อย่างนั้นเหรอ ส่งมาให้ฉัน ทั้งช่วงเวลาที่พวกเราพบกัน แม้แต่เรื่องของบาบู ไม่ นี่ ส่งมันมาให้ฉัน เจ้าแมวนั่น ไม่นะ บาบูไม่ใช่สิ่งที่เธอตามหาสักหน่อย ถึงแม้ว่าเธอจะกินมัน ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรอกนะ ส่งมันมาให้ฉัน สิ่งที่เธออยากกินจริงๆน่ะ เธอจะไม่มีวันหามันเจอหรอกนะ ฉันขอโทษเลอา ฉันขอโทษ ฉันไม่ ว้า เอ๊ะ เฮ้อะอะไรกันน่ะ ฉันจะไม่ยอมให้เธอเปลี่ยนสภาพไปหรอกนะ นี่คือสิ่งที่แกจะพูดใช่ไหมล่ะ คุณลุง มาทำอะไรกันที่นี่กันล่ะครับ นี่แน่ โอ้โอ๊ย อะไรกันของลุงเนี่ย ถือเป็นการแสดงออกของฉันต่อความน่าสมเพชที่ผ่านมาของแกยังไงล่ะ ซึ่งหมายความว่าแกกำลังจะยอมแพ้ในเรื่องของเลอา และสูญเสียความมั่นใจในตัวเองไปแล้วสินะ ฉันจะบอกแกว่าไม่สามารถแสดงความเชื่อมั่นต่อเพื่อนของแก เพราะความเข้าใจในตัวแกอย่างนั้นเหรอ แกทำฉันผิดหวังฟุริยะจิฮิโร่ ความรู้สึกของแกที่มีต่อเลอา มีเพียงเท่านี้เองอย่างนั้นสินะ ว้า เฮละระวัง เออเออเอะเอ๊ะ อืมฮึมฮึม นี่ก็ไม่ใช่ คุณลุง แข็งใจเอาไว้นะครับ คุณลุง จิตใจของเลอากำลังสับสน ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเธอ เธอจะพบมันไม่ว่าจะเป็นศัตรูหรือว่าอาหาร เฮ้ทำไมลุงถึงรู้คำพูดนี้ล่ะ ใช่แล้ว ฉันแวะไปที่ซอมมามานะ เมื่อไม่กี่วันก่อน เฮ้ ฉันได้ยินเกี่ยวกับเธอและเลอา ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเราจะมาที่เดียวกัน และแกไปที่นั่นก่อนที่ฉันจะไปถึง ใช้เวลาหนึ่งเดือนกับการเดินทางไปรอบโลก ค้นหาการรักษาที่ทันสมัย ฉันลองพบปะกับบริษัททางทหาร ถึงแม้แต่พวกมาเฟียและวงการลึกลับของความช่วยเหลือจนกระทั่งมาหยุดที่ซอมมา เฮ้ เดี๋ยวสิ คุณลุงไปที่โซมามาไม่กี่วันก่อน ก็แปลว่าลุงอาจจะ อ่า ฉันพบปู่ของนายนะ ฉันได้ยินทุกอย่างจากเขาเกี่ยวกับยาฟื้นคืนชีพและวิธีใช้งาน ในวาระสุดท้ายของเขา เอ๊ะ เฮ้ ฉันได้เขาช่วยไว้ ฉันทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ เรื่องนี้ช่างมันก่อนเถอะ ตอนนี้ต้องรีบห้ามเลือดแล้วก็รักษาแผลก่อนนะ อดทนเอาไว้นะครับ ผมจะรีบกลับมา เออ ไม่ต้องเป็นห่วงฉัน ฉันเดินเองได้ โห ยังไงของลุงกันเนี่ย ฉันจะกลับมาที่นี่ไม่ได้หมายความว่าฉันจะล้มเลิกเพียงแต่ต้องการให้ความรู้สึกและความปรารถนาของเลอาสมบูรณ์ก็เท่านั้น อาจจะเป็นไปได้ที่ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้น ฉันเชื่ออย่างนั้น และตอนนี้มีเพียงคนเดียวที่สามารถทำได้ นั่นก็คือนาย เฮ้อ ผมอย่างนั้นเหรอ แต่เลอานั้นได้ลืมเรื่องของผมไปแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้ ฮ่าเขาพูดถูก แต่เดิมที่เราเป็นอยู่ เราสองคนต่างกันโดยสิ้นเชิง มันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง เรายังไม่เคยรู้เกี่ยวกับแต่ละสีที่งดงาม เราพบกันอย่างกระทันหัน ถ้าเช่นนั้น สิ่งที่เราต้องทำในตอนนี้ คือการเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ในเวลานี้เราจะเริ่มต้นด้วยการจูบ ฟูริยะนั้นได้ตัดสินใจที่จะเริ่มต้นกับเลอาใหม่อีกครั้งโดยการจูบ และเขาจะสามารถดึงสติเลอากลับคืนมาได้หรือไม่ เรื่องราวจะเป็นยังไง โปรดติดตามได้เลยนะครับ ถ้าเป็นการรบกวนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ๆของเรา ฝากกดติดตามด้วยนะครับ มีตอนใหม่ลงเรื่อยๆ ขอบคุณครับ